กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมากันที่จังหวัดชัยนาทครับหนึ่งในเมืองที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับที่นี่ครับก็มีการรวมกลุ่มกันของชุมชนไว้อย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักกับที่นี่ครับศูนย์การเรียนรู้พันธุ์ข้าวชุมชนบ้านดักขนนครับจะเป็นอย่างไรตามผมมาข้างในเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับกำนันธวัชชัยเอี่ยมจิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวสันต์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับที่มาที่ไปของศูนย์การเรียนรู้ที่นี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ศูนย์การเรียนรู้พันธุ์ข้าวชุมชนบ้านดักขนนเกิดขึ้นจากการรวมตัวของบ้านวัดโรงเรียน
อืม
บ้านก็ในฐานะผมที่เป็นพ่อบ้านตรงนี้นำมวลชนนำพี่น้องเกษตรกร
ครับ
วัดก็คือ พระคุณเจ้าท่านเจ้าวาด
อืม
พระครูปลัดชำนาญประภาโสซึ่งให้พื้นที่ซึ่งพื้นที่ที่เราทำโครงการนี้เป็นพื้นที่วัดสามสิบไร่
อืม ครับ
โรงเรียนก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดดักขนนท่านผอ.ภาสภาพันธ์ให้การสนับสนุนเรื่องของหลักสูตรการเรียนรู้ในเรื่องของเด็กนักเรียนที่ที่จะมาเป็นยุวเกษตรกรครับ
อืม ครับจึงเป็นที่มาที่ไปของศูนย์การเรียนรู้ที่นี่
ใช่ครับ
นะครับมันมีแนวคิดอะไรครับทำไมเราถึงรวมเรียกว่าหัวใจทั้งสามอย่างของคนในชุมชนถูกต้องไหมฮะก็มีทั้งชุมชนก็คือชาวบ้านเกษตรกร
ครับ ครับ
โรงเรียน
ครับ
และก็วัด มีแนวคิดยังไงฮะ
เราต้องการให้เกิดพลังโดยอดีตเนี่ยบ้านวัดโรงเรียนต้องอยู่ร่วมกัน
ครับ
นะฮะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้แล้วมาในส่วนของข้าวเนี่ยเราเรามองย้อนไปในอดีตเนี่ยอาชีพทำนาเนี่ยเป็นอาชีพของปู่ย่าตายายเลย
อืม ครับ
พูดง่ายๆเหมือนกระดูกสันหลังของชาติเลย
อืม
แต่ทำไมอาชีพชาวนาถึงถูกดูถูกว่า เป็นอาชีพที่ลำบาก
อืม
ยากจน
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้วิถีการใช้ชีวิตในการทำนา
อืม
ศูนย์ก็ต้องเกิดขึ้นเพื่อที่เราจะเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราเนี่ยภูมิปัญญาของชาวบ้านของเราในเรื่องของการทำนาเนี่ยกลับมาให้เด็กๆได้เรียนรู้
อืมครับคือวัตถุประสงค์หลักจริงๆแล้วคืออยากจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
สืบทอด
ใช่ครับ
สิ่งที่มีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วก็คือในเรื่องของการทำนานี่แหละ
ครับ ครับ
จริงแล้วชัยนาทเนี่ยสมัยก่อนทำนากันเยอะขนาดไหน
อ่ะถ้าเทียบพื้นที่เลยเนี่ย พื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำนาเพราะว่าชัยนาทก็
ครับ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะชัยนาทมีเขื่อนเกษตรกรเขื่อนเพื่อการเกษตรแห่งแรก
ครับ อืมอืม
นะฮะเขื่อนเจ้าพระยา
ครับ
นะครับเป็นเขื่อนที่ดูแลในเรื่องของน้ำในการทำนาเลย
อือฮึ
นะพื้นที่ส่วนใหญ่จึงเป็นพื้นที่ลุ่มติดริมน้ำเจ้าพระยา
ครับ คือเหมาะต่อการทำนาอยู่แล้วแหละ
ก็ทำพื้นที่กัน ครับใช่เลย
อืม
อู่ข้าวอู่น้ำเลย
ครับ
แต่อดีตเนี่ยอดีตเจ้าวาดของวัดอคานนท์เนี่ย
ครับ
พระคุณเจ้าท่านชอบเรื่องเกษตรท่านทำมาแล้วล่ะแต่หลังจากที่ท่านมรณภาพลงไปหลวงพ่อผลเนี่ยฮะท่านพื้นที่ก็ถูกปล่อยปล่อยปล่อยรกร้างว่างเปล่านะฮะ
อืม อืม อืม
เรามาเมื่อปีห้าสามเรามาร่วมกันบ้านวัดโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ช่วยกันตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะปรับพื้นที่มา
อืมฮึ ครับ
ปีห้าสามแล้ง ปีห้าสี่เกิดอุทกภัยใหญ่ที่ทุกคนรู้นะครับพื้นที่นี้น้ำท่วมไปด้วยสี่เมตร
อืม ครับ ครับ ครับ
นะฮะไม่เหลืออะไรเลยแต่ปีห้าห้าปีที่แล้วนี่ปีห้าหกแล้วเรากลับมาแล้วกลับมาพร้อมกับพันธุ์ข้าว
อืม ครับ อืม อืม
ricebery ที่พวกเราจะได้ชมกันต่อไปครับ
อืม นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งในตอนต่อไปเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะครับ แต่ว่านี่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
หลายคนบอกว่าข้าว ricebery อ่ะมันคืออะไรบางคนไม่รู้จัก
ครับใช่
นะฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับ ผมจะเทให้ดู นี่ฮะ เป็นตัวอย่างบางคนบอกว่าอ้าวอันนี้มันข้าวเหนียวดำหรือเปล่า
ครับครับ
อะไรแบบนี้จริงๆแล้วนี่คือ
ครับ ข้าวเจ้าครับเป็นข้าว ricebery
อืม
ซึ่งพัฒนาสายพันธุ์มาจากข้าวหอมมะลิร้อยห้า
ครับ
นะฮะกับข้าวหอมนิลนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งม.เกษตรกำแพงแสนท่านดร.พิชาติท่านพัฒนาสายพันธุ์มานะครับ
ครับ อืม นะฮะ ที่เป็นที่มานะครับ แล้วก็มีการเรียนรู้ให้กับน้องๆเยาวชน
ครับ
แล้วก็คนที่อยู่ในชุมชนด้วยในเรื่องของวิธีการปลูกนั่นเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่แน่ๆคือเป็นการทำการเกษตรการทำนาแบบอินทรีย์
ครับใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับ จะเป็นอย่างไรพันธุ์ข้าวนี้ดีอย่างไรติดตามในครั้งต่อไปกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด